ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายจากน้องไอรินนะคะเพราะว่าน้องได้บอกตัวเลขกับคุณยายแล้วสามตัวในงวดนี้นะคะ ซึ่งคลิปก่อนที่แอดนำเสนอก็เป็นเลขความฝันของน้องนะคะที่ว่าฝันเห็น รถบัสนะคะแล้วก็ไฟไหม้นะคะก็เลยเอาเลขทะเบียนรถบัสนะคะมานำเสนอนะคะแล้วก็คลิปที่สองจากน้องนะคะก็ น้องชี้ลอตเตอรี่บอกคุณยายนะคะ ให้ซื้อสามหกหกนะคะตัวท้ายสองตัวคือหกหกนะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะน้องเพิ่งบอกคุณยายสดสดร้อนๆนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมกันเลยค่ะ น้องไอรีนสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะยายองก่อน
สวัสดี เอฟ ซี ก่อนค่ะไหนสวัสดีสวยๆยังไงคะ
ไหนสวัสดีสวยๆสิสวยๆ สวัสดีสวยๆยังไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
โอ้ยกราบอีก
กราบเลยน้องไอริน โอ้ยวันนี้ได้ชุดสไปเดอร์แมนสวยจังเลยมีรูปแมงมุมด้วย น้องไอรินชอบชุดแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแต่ว่าวันก่อนที่ยายให้ตังไปก็ซื้อผ้าถุงเนาะ ซื้อผ้าถุงใส่เมื่อวานแล้วเนาะวันก่อนแล้วเนาะ
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวงวดนี้ถ้าถูกเดี๋ยวยายจะซื้อแบบนี้ให้อีกเนาะสไปเดอร์แมนเนาะเอาไหม เอาไหมคะ
เอาไหมคะ
เอาไหมคะไอริน โอ้ยวาดรูปอะไรเนาะนี่
ลูกหมา
นายวาดรูปอะไรคะ
วาดรูป
เขาก็เล่นตามภาษาเด็กๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายกันนะคะสวัสดีค่ะคุณยายคุณยายของน้องไอรินเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า
ค่ะก็ เอฟ ซี ก็หลายต่อหลายท่านที่ให้แอดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายจากน้องไอรินค่ะ
จ้า
เพราะว่าไอ้ที่เรานำเสนอไปสองคลิปแล้วเนาะ
จ้า
คลิปก่อนนู้นก็เป็นความฝันเห็นรถบัสเนาะ
จ้า
ก็เลยเอาเลขทะเบียนรถ
จ้า
แล้วก็ ไอ้วันถัดมาเนาะ ไอ้น้องชี้ลอตเตอรี่บอกเนาะแต่ว่าน้องยังไม่ได้บอกตัวเลขเนาะ
จ้า จ้ายังไม่ได้บอก
อ๋อแต่ว่าในโค้งสุดท้าย ก็เลยอยากจะมาถามคุณยายเผื่อว่าน้องจะบอกเป็นตัวเลขอีกค่ะคุณยาย
อ๋อเขาบอกแล้วเมื่อคืนประมาณตีห้ากว่าๆเขาลุกมาโยกโยกทีนี้
อ๋อ
เขาก็บอกว่าอยากให้พ่อให้แม่เขาน่ะมาอยู่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
มาอยู่กับเขาก็เลยบอกเขาว่างั้นก็ให้ แม่น่ะ แม่น่ะถูกลอตเตอรี่นะถูกรางวัลที่หนึ่ง แม่จะได้มาอยู่กับไอรินเขาก็เลยพูดออกมาว่าอะไรเก้าแปดเก้าว่าอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
คือเขาพูดออกมาเองเนาะ
พูดมา พูดมาเองครั้งเดียวเขาก็ไม่นั่นอีก
อ๋อเขาบอกครั้งเดียว
ก็ไม่ไม่ถามจ้ะ
อ๋อทีนี้เขาก็ทำเฉยเลย
จ้ะก็ไม่ถามด้วย
อ๋อไม่ถามเพราะว่าได้ยินชัดแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยแค่บอกว่าเออถ้าอยากให้แม่กลับมาอยู่ด้วยนะให้แม่ไอรินนะถูกลอตเตอรี่อย่างนี้ต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ
อ๋อจะได้ จะได้กลับมาอยู่บ้านกับลูกเนาะกับครอบครัวเนาะ
จ้า จ้า
อ๋อ เพราะว่าน้องไอรินก็อยู่กับยายนี่นะคะน้องไอริน
จ้า
ยายเป็นคนเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ
จ้าเลี้ยงตั้งแต่เกิด
เลี้ยงตั้งแต่เกิดอันนี้กี่ขวบแล้วคะ
สามขวบสองเดือน
สามขวบสองเดือนยังไม่ได้เข้าเรียนน่าจะเข้า ปีนี้เนาะ
ปีนี้จ้าปีนี้
อ๋อ เนี่ยนะคะก็สำหรับตัวเลขของน้องไอรินก็ได้พูดออกจากปากแล้วนะคะกับบอกกับคุณยายนะคะเนาะ
จ้า
เพราะว่าวันก่อนเขายังไม่ได้บอกอะไรเขาได้แต่ชี้ลอตเตอรี่กับไอ้ฟันเนาะ
จ้ายัง จ้า
เราก็เลยตีเอาทะเบียนรถไอ้ไอ้คลิปก่อนนู้นเนาะ
จ้า จ้า
แอดกลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดค่ะเพราะว่าเนาะ ไอ้สังเกตดูไอ้ช่วง ที่ว่าน้อง เป็นหวัดด้วย
เป็นหวัด
ก็ส่วนมากตัวเลขของน้องไอรินคือ ถ้าเขาอยู่ๆเขาบอกเองตัวเลขจะแม่นกว่าเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
อ๋อ เท่าที่แอดสังเกตดูที่คุณยายมามาเล่าให้ฟังเนาะ
จ้า
อ๋อค่ะค่ะ
ส่วนมากถ้าเขาพูดบอกเองนะถ้าถามนะมันไม่ค่อยนั่นแต่ถ้าเขาพูดออกมานะ
อ๋อ
ส่วนมากเลขมันจะเข้า
อ๋อเพราะว่าช่วงนั้น ที่เขาบอกไอ้ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเนาะอันนั้นเขาพูดออกมาจากปากเขาเองเนาะ
จ้า จ้าเขาพูดออกมาจากปากเขาเอง
อ๋อ แล้ว แล้วก็
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ด
ใช่ไอ้ช่วงนั้นที่ว่าออกหวยลาวเนาะ
จ้า
อ๋อที่คุณยายถูกเนาะ
จ้า
อันนั้นอยู่ๆเขาก็บอกเองเนาะ
จ้า
อ๋อแต่ว่าในวันนี้เขาก็
ลุกมาตั้งแต่ตีห้ากว่าแล้ว
ลูก อ๋อคือเขาอยากให้พ่อแม่มาอยู่กับเขาที่บ้าน
นั่นแหละเขาบ่น
อ๋อคิดถึงพ่อแม่เนาะ
คิดถึงสุขสุขใจเกิดคิดถึงพ่อแม่เขา
คิดถึง อ๋อเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องไปทำงานเนาะ
จ้า
อ๋อต่างจังหวัดเนาะ
จ้า
ค่ะ
อยากให้มาอยู่กับเขา
ก็เลย อยากให้มาอยู่กับเขาอ๋อยายก็เลย
ยายก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้พ่อแม่มาอยู่นะต้องให้ บอกเลขให้แม่ถูกนะรางวัลที่หนึ่งแบบนี้นะ
อ๋อจะได้สบายเนาะ
จ้า จ้าจะได้พ่อแม่มาอยู่ด้วย
อ๋อ เนาะ
เขาก็พูดออกมาเลยเก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้าเลยอ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวให้คุณยายเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซีดูหน่อยอันน้องไอรินเอาปากกามาให้ยายก่อนอ่า
จ้า มาไหมจ๊ะ
อ่านี่ เดี๋ยวให้คุณยายเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูชัดๆไปเลยเนาะโอ้ยแสง จ้ะ
เพลงกินตังใหญ่นะ
ปากกาก็เริ่มจะหมดแล้วยังไม่ได้ซื้อไหม อ๋อ จ้ะ ก็บอกแค่นี้เนาะ
จ้า
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา กั้นนะกันเลยยกยกยก นี่นะ
ฟังเป็นเชนะ
นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขของน้องไอรินนะคะที่อยู่ๆก็บอกตัวเลขกับคุณยายนะคะ เก้าแปดเก้านะคะอันนี้คือคุณยายไม่ได้ถามนะคะอยู่ๆน้องไอรินก็พูดออกมาจากปากน้องเองนะคะ เก้าแปดเก้าตัดเล่นก็มีเก้าแปด แปดเก้าและก็เก้าเก้านะคะซึ่งเก้าเก้าก็จะตรงตัวเก่าของน้องเนาะ
จ้ะ
ที่บอกไอ้ช่วงนั้นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เนาะ
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์จ้ะ
ศูนย์ศูนย์ออกแล้วเหลือเก้าเก้านะคะนี่นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รอคอยตัวเลขจากน้องนะคะน้องก็ได้หลุดปากออกมาแล้วนะคะ บอกสามตัวนะคะ ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขของน้องนะคะ ชอบก็จัดตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ
จ้ะ
อ่ะน้องไอรินอ่ะ อ่ะน้องไอรินถือสิถือสิสนี่เจ้าของ
อารินดู
คนที่บอกตัวเลขนะคะเอาเว้ยออกไหมคะน้องไอริน
ออก
ออกตัวไหนคะชี้สิ <laughs> นี่นะคะน้องก็บอกคุณยายแล้วนะคะ สามตัวเก้าแปดเก้านะคะ ชอบก็จัดตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่ บุญแล้วแต่วาสนานะคะ ถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะโชคดีไปกับตัวเลขของน้องไอรินนะคะ ถูกไหมคะไอรินเอาบอกให้
ถูกไหมลูก
เอฟ ซี ยายถูกถูกค่ะ บอกเร็วถูกค่ะ
ถูกค่ะ
เอ้ยเก่งจังเลยนี่นะคะตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณยายมากนะคะที่มาเล่าไอ
จ้าขอบคุณค่ะ
เรื่องตัวเลขของน้องไอรินแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะขอให้คุณยายโชคดีเฮงๆรวยๆถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
จ้าสา
แอดด้วย เอฟ ซีด้วย
ธุจ้า
โชคดีไปด้วยกันค่ะจะได้รวยๆไปด้วยกันเนาะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ